วันนี้เราจะมาลาบนกเจ้าฟานนะครับผม ไอ้อ่อมนกเจ้าฟาน
เอาเนื้อหมูใส่น้ำ
คุณรู้จักไหมนกเจ้าฟานน่ะคุณเป๊ก ฮะ
ก็ผมเป็นคนยิงมาทำไมผมจะไม่รู้
นกเจ้าฟานมันเป็นยังไง อันนี้คุณอะไรล้างหัวชิงไค
แม่นแล้ว
คุณเป๊กกำลังล้างหัวชิงไคครับผม เราจะมาตำใส่บักเผ็ด
ใส่
คุณโชว์ตำเลยนะ ตำให้ผมดูเลยนะ
ซอยเลยซอยเลยเอา จะเอาลง YouTube
โอ้
โอ
คือหากว่า
้
หาหมองแด้วันนี้
เห็นส่งนี่ว่าแม่นพม่า
โอ้เดี๋ยวแบบนี้แหละเท่แล้ว
อันนี้หัวจิงไคคุณสุดยอดเลย ใส่หัวจิงไคแล้วใส่อะไรอีกครับ
นี่ไงหอมแดง
โอ้โห เอาหัวไหม
จะได้กินไหมเนี่ยที่ได้กินบ่วันนี้
เฮียออกวะ
ฮะ
เฮียออกวะ
ส่งนี่ก็แม่นพม่าเนาะ
โอ้ยมันเป็นพม่าเนี่ยนี่ เจ๊กหนอพองหนอเลยแหละนี่
ได้มาเลยผู้ใดจะซื้อให้ส่งเนี่ย
ฮี อย่าดึงเอง
บ่ส่งนี่ส่งผู้ใดซื้อให้ถามแน่ ฮะ ซื้อมาแต่ใส่ส่งเนี่ย โอ้ตาย
โอ้
โอ้โห
ผมเลยสามคนอยู่ได้เก่งๆ
บ่แม่นพม่าให้ส่ง เอาพอแล้วพอแล้วได้แล้วไป
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวใส่หอมไป
เอาเลยตามให้เลย
อ้าว เกลือใส่น้ำจักหน่อยเกลือผงนัวใส่จักหน่อยมันจะได้ตำแหลกๆอันนี้อะไรครับ
ผงนัวจ้า
ผงนัว จัดไป
เกลือ
เกลือ
เห็นแล้ว ยังตามเลยอีพลอยเฟีย
ตามเลยครับ โอ้ส่งนี้มากหลาย พอแม่นพม่าไม่ส่ง
หวานขนาด
มือตำเลยโอ้ ได้กินบ่เนาะนี่เนาะ
อย่าโคกแตกก่อนนะ
ที่ได้กินบ่นี่บ่นี่ที่ได้กินบ่นี่
กินมันนี่
เอาทำการขั่วบักพริกก่อน
สูตรนี่ยังไงก็แซ่บ
ต้องขั่วบักพริกให้หอมๆก่อน เดี๋ยวแล้วก็เนื้อใส่ครับผม ก่อนที่เราจะเติมน้ำ
คั่วได้ที่แล้วครับสิเติมน้ำเด้อบัด
เดี๋ยวก็เร่งไฟครับเร่งไฟให้มันเดือด จัดไป เราก็เริ่มใส่ผักกันแล้วนะครับผมใส่ข้าวคั่ว อ้วนสวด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 โอ้ ผักลงไป ผมเริ่ม เรียบร้อยแล้วครับเอา ผักอีตูไทยลงไปผักอีตูไทยป่ะ รู้จักไหมผักอีตูไทย เอาละครับ
แซ่บครับ
ตำบักหุ่งกับมา
มีทุกอย่าง
แซ่บป่ะนี่
แซ่บแล้วเนาะ แซ่บแล้วเนาะ
โอ้ ปรุงก็บ่ได้ปรุง เขาปรุงให้
เขาปรุงให้
ทำทาตำ
ปัญญาซื่อๆดิเนาะ
โอ้ทำทาตำส่งคือขนาดว่า
ปรุงบ่เป็นเนาะ เอาละ
อะไรวะ
เอาละ
เอาใส่ประทัดไป
ไหม
เอาเบิ้งมาแล้วว่าปฏิเททงไหนแล้วมัน
โอ้เขามีตะเพียนเนาะ บาดนี่บาทเดียวเท่านั้นจบเลยเท้าเลย เฮ้ย
แซ่บมาเนี่ย
แซ่บเนาะ
แซ่บมันมา
แซ่บ
โอเคแซ่บแซ่บก็คือแซ่บ
ไปเลยบาท
โอ้จนได้ขูดโคก
จำไว้
เรียบร้อย เพิ่นบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยก็คือเรียบร้อย
เนาะฟังการ
อ่อม นกเจ้าฟ้าน ตำมะกอ อันนี้ ซีนดาด เฮาสีมาซีมครับ ขัวนกเจ้าฟ้าน หัวนกเจ้าฟันใส่ผักสไลด์
เขาบอกใส่ผักอีหุ่มบ่ เขาบอกใส่ผักอีหุ่มบ่
ใส่ยุ่ม ใส่ผักสไลด์ใส่ มะเขือคืน ยอด
โอ้ย
ที่เด็ดเลยครับเนี่ย
เห็นแล้วเกาะใส่โอ้ย
ฝีมือคนเลยอ่ะ คนตำแจว
โอ้ฮาวาไปแย่
ฮะแท้ของแท้ป่ะ
ฮะ ของแท้ครับผม
โอ้ผู้บ่าวคอมเมนต์
ฮะฮาวาไปแย่
อันนี้คนเห็ด แต่ว่า
แซ่บแซ่บ
มาเลยครับเด้อกินข้าวแล้วกันเรียบ
แต่บ่แซ่บก็ลองมาสิเบิ่ง
เขมิ้นตำบักหุ่งบ่ผ่านว่ะ
แต่บ่หลายปีเดือน อืม
แต่ว่าขัวนก
ตูมไก่หลาย แม่นอยู่บ่
สุดยอดครับผม แซ่บๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ